สวัสดีค่ะทุกคนพบเจอกันอีกแล้วนะสำหรับในช่วงของเรื่องเล่าผี เรื่องของดวงชะตาฟ้าลิขิตตัวเลขนั้น อยู่คู่กับคนไทยมานาน วันนี้เราจะมาจัดอันดับสถานที่ขอหวยสุดฮิตของประเทศไทย อันดับที่ 10 ศาลคุณปู่คุณย่าเมืองทอง ใครที่เคยไป Impact Arena เมืองทองธานี ถนนแจ้งวัฒนะ เชื่อว่าต้องคุ้นเคยกับรูปปั้นม้าลาย ที่เรียงรายอยู่ตรงทางเท้า ม้าลายเหล่านี้มาจากการถวายแก้บน เมื่อที่เขาสมหวังในสิ่งที่เขาบนไว้ หากดูจากของแก้บนแล้ว ที่มีมากมายก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยล่ะ ใครเคยไปบนมาแล้ว ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่บอกเราด้วยนะ อันดับที่ 9 รูปหล่อดร.ตัวสภานุกรม ผู้ก่อตั้งองค์กรเภสัชกรรม ตั้งอยู่หน้าองค์การเภสัชกรรม ว่ากันว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งรวมกัน 36 ล้านบาท แล้วยังมีอีกหลายคนที่ถูกรางวัลข้างเคียง จึงทำให้คนแถวนั้นหรือคนที่ไกลก็แวะเวียนกันมา อันดับที่ 8 ศาลพุ่มพวงดวงจันทร์วัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าวัดพุ่มพวง หลังจากการเสียชีวิตของราชินีลูกทุ่งตลอดกาลปี 2535 มีแฟนเพลงไปกราบขอหวยแล้วก็ถูกรางวัล ว่ากันว่าถูกหวยหลายงวดติดต่อกัน ก็เลยเป็นที่มาของการเล่าปากต่อปากเป็นเลขเด็ดเลขดัง บรรดานักเสี่ยงโชคจากทั่วประเทศก็พากันไปขอ จากแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ อันดับที่ 7 ศาลเจ้าพ่อเสือบางเขน ศาลเจ้าพ่อเสืออยู่ที่ถนนรามอินทราซอย 5 ตัดกับพหลโยธิน 48 มักจะรถติดวันหวยออก เพราะคนทั่วทุกสารทิศมักจะไปขอพร ขอหวย ถูกกันมานักต่อนักแล้ว ใครที่ถูกรางวัลก็มักจะเอารูปปั้นเสือนั้นมาแก้บน เรียงรายกันเยอะแยะเต็มไปหมด แถมยังมีการสายหนังแก้บนอีกด้วย อันดับที่ 6 ศาลเจ้าแม่งูจงอาง อยู่ที่พระราม 2 ชาวบ้านเชื่อกันว่าเรื่องราวของงูจงอางนั้น ถือเป็นความประหลาดและศักดิ์สิทธิ์ และนำมาซึ่งโชคลาภแก่ผู้คน ว่ากันว่าถูกกันแล้วนักต่อนักเหมือนกัน อันดับที่ 5 ต้นโพ โค้งร้อยศพที่แฝงไปด้วยความหลอนความเฮี้ยน ความศักดิ์สิทธิ์ของต้นโพนั้น คนต่างทุกสารทิศต่างไปขอหวยกันที่นั่น ต้นโพต้นนี้ขึ้นตรงเกาะกลางถนน บริเวณสะพานลอยหน้าศาลอาญารัชลา มีมานานนับ10 ปี มีคนถูกหวยมานักต่อนักแล้ว ดูจากสิ่งที่เขาเอามาแก้บนนั้นเรียงราย เต็มเกาะกลางถนน ต่อมาอันดับที่ 4 ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง ว่ากันว่าเซียนหวยต้องไม่พลาดที่นี่ ต้นตะเคียนทองนั้นมีเทวราอารักษ์ มีเจ้าแม่ตะเคียนทองสิงสถิตอยู่ ว่ากันว่าสามารถดลบันดาลโชคลาภให้สมหลังใจ ผู้คนที่ศรัทธาก็พากันไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดเลขดัง ในประเทศไทยนั้นมีศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่หลายแห่ง อันที่ขึ้นชื่อและได้รับความนิยมนั้น อยู่ที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็ยังมีตะเคียนทองบึงแก้ว ในจังหวัดขอนแก่น ว่ากันว่าเป็นต้นตะเคียนเก่าแก่อายุประมาณ100 กว่าปี แล้วยังมีตะเคียนทองวัดสวนมะม่วง จังหวัดปทุมธานี ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ลองเสี่ยงกันดูนะทุกคน ว่ากันว่ามีคนถูกทุกที่เลย ต่อมาอันดับที่ 3 ศาลแม่นาคพระโขนง วัดมหาบุตร ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่า วัดแม่นาคพระโขนง เป็นสถานที่ขอหวยนันดับต้นๆที่มักพูดถึง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะตำนานแม่นาคพระโขนง มีนักเสี่ยงโชคมุ่งมานับไม่น้อยแต่ละวัน มีคนเคยถูกไปหลายคน ว่ากันว่าถูกติดต่อกัน ต่อมาอันดับที่ 2 ต้นโพ ถนนใหญ่รามอินทรา ต้นโพตรงหลักกิโลเมตรที่ 13 ใกล้วันหวยออก ที่นี่จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาขอหวย บางคนรอให้ใบโพนั้นร่วงหล่น และเก็บมาเพื่อตีเป็นตัวเลข บางคนก็จุดธูปไหว้ ขอให้ฝันเห็นเลขเด็ดบ้าง ว่ากันว่าต้นโพต้นนี้อยู่ในเขตของโรงงานแห่งหนึ่ง แต่กิ่งก้านนั้นแผ่ขยายยืดยาวออกมาข้างนอก มีคนถูกมากมายที่นี่ ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองเสี่ยงโชคดูนะทุกคน เพื่อจะได้เลขเด็ดบ้าง อย่าลืมมาบอกแอดล่ะ ต่อมาอันดับที่1ศาลเจ้าพ่อยี่กอฮง ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ขอหวยที่ฮิตที่สุดในประเทศไทย เป็นที่รู้จักกันดีในบรรดานักเสี่ยงโชค ชื่อเดิมคือนายเตียงแซ่แต้ ในสมัยรัชกาลที่ 6 ท่านเป็นคนที่เก็บเบี้ยอากรคนแรก ที่ริเริ่มให้มีหวยกอขอเป็นหวยในอดีต ในย่านเยาวราช ก่อนเสียชีวิตนั้นท่านได้มอบที่ดินให้รัฐเป็นจำนวนมาก รวมถึงที่ดินผืนนี้ ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาจึงสร้างศาลเจ้าไว้สักการะบูชา อีกสาเหตุหนึ่งที่คนมักนิยมมาขอหวยที่นี่ก็คือ ตอนที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นเจ้าของโรงหวย และเป็นคนที่ริเริ่ม และชอบการเล่นหวยมาก ผู้คนเชื่อกันว่า จะขอทั้งที มาขอกับผู้ที่ริเริ่มน่าจะแม่น ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับ 10 อันดับ สถานที่ที่ยอดฮิตเรื่องหวย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วย แล้วถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ถ้าอยากจะสนับสนุนกัน เมื่อมีวิดีโอก็อย่ากดข้ามกันนะ